ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีน้องๆ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ลุงหนุ่ยนำเพลงของพี่แอดคาราบาว ชื่อเพลงบัวลอยมาฝากเพื่อนๆกันนะครับ เพลงบัวลอยเล่นอยู่ในคีย์ B minor แต่ผมให้เพื่อนๆ แปลงคอร์ดนะ ใช้ capo มาคาดเฟส2แล้วจับ A minor แต่เสียงที่ได้ยินก็จะเป็น B minor ครับ เสียงเดียวกันนะครับ การที่เราใช้ capo มาช่วยเนี่ย ข้อดีของมันก็คือทำให้เราเล่นง่าย เล่นสายเปิดนะครับเพื่อนๆ ง่าย <coughs> การ intro ของเพลงนี้นะเพื่อนๆ เนื่องจากเราเล่นกีตาร์คนเดียวเราก็ต้องคิดค้นหาวิธีที่จะ ตีคอร์ด เดินจังหวะ ใส่เบสเข้าไปเล่นเมโลดี้ ไม่เหมือนเล่นวงนะ เล่นวงมันจะง่ายนะครับ เล่นของใครของมัน แต่ถ้าเราเล่นคนเดียวเราจะต้อง เล่นคนเดียวแต่เหมือนกับมีคนเล่น 2-3 คนนะ ทีนี้การ intro นะคอร์ด intro ก็จะมีคอร์ด A minor คอร์ด G คอร์ด F แล้วก็ A minor นะครับ เล่น2รอบนะ เล่นยังไงมันอยู่ตรงนี้ เมื่อ เมโลดี้หรือโน้ตเสียงเนี่ยในการเล่น intro มันอยู่ตรงนี้ เราก็รู้แล้วนะครับ ทีนี้เราจะ ผสมผสานการเล่นยังไงนะครับ ทั้งตีคอร์ดทั้ง เล่นเมโลดี้ของมันแล้วมีเบสอย่างเงี้ย เพื่อนก็ต้องหาวิธีนะครับ ทีนี้มาดูกันหนุ่ยเล่นยังไงนะ บัวลอยเจ้าเพื่อนยากทำไมจากข้าเร็วเกินไป บัวลอยไปอยู่ที่ไหนเคยรู้บ้างไหมโนคิดคำหนึ่ง บัวลอย บัวลอยเขาเป็นชายหนุ่มตาเลลังงุมเดอเดอดาดา รูปร่างแม่นไม่โซภาจิตใจล้ำฟ้าดังสมยาบัวลอย เป็นเพื่อนคุยยามเพื่อนว่าเว เป็นพ่อครัวยามเพื่อนหิวโหยเป็นหมอใหญ่ยามเพื่อนออดโอยหายุกยามารักษาบรรเทา บัวลอยถึงวัยเกณฑ์ทหารพิกลพิการยังดีหนึ่งประเภทสองสารับใช้ชาติพี่น้องหัวใจครับพอกล้าหาญอดทน คนหนักเอาเบาสู้ อุตส่าห์มานะทอมตน ช่วยเหลือเพื่อนเพื่อนทุกคนร่วมแต่ทุกข์สุขไม่สนใจ ครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ การเล่นเพลงบัวลอยนะครับ ในสไตล์ที่เล่นแบบ one man show นะ เล่นคนเดียว แต่ครอบคลุมไปถึง เบส แล้วก็โซโล่นะครับ ทางกีตาร์คอร์ดด้วย <coughs> ประมาณ 3 ลักษณะที่ผสมผสานอยู่ด้วยกัน อาจจะไม่เต็มร้อยนะเพื่อนๆนะ เพราะว่าเราเล่นอยู่คนเดียวนะครับ สู้เล่นวงไม่ได้ ทีนี้เรามาดูกันช้าๆนะเพื่อนๆว่ามันโซโล่เข้าไปยังไง เมื่อเพื่อนๆรู้แล้วว่ามันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ในคอร์ด A minor เป็นหลักนะครับ <coughs> เพื่อนก็ต้องตีจังหวะหัดตีจังหวะก่อน ตีอย่างนี้ ก็คือตีเบส แล้วก็ดีดเบส แล้วก็ตีลงไป แล้วก็สลับเบสจากสาย 5 มาสาย 4 ตีลงไปนะครับ เล่นลักษณะนี้ครับเพื่อนๆ ค่อยๆฝึกไปนะครับ ค่อยๆฝึกเดี๋ยวมันก็ได้เองครับ มันอยู่แค่ตรงนี้เองนะ ถ้าเพื่อนๆไม่เล่นอย่างนี้นะ เพื่อนๆเล่นแบบเดิมๆก็จะเป็นยังไง มันจะเป็นอย่างนี้ บัวลอยเจ้าเพื่อนยากทำไมจากข้าเร็วเกินไป บัวลอยไปอยู่ที่ไหนเคยรู้บ้างไหมโนคิดคำหนึ่ง ถึงบัวลอยดื้อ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  โทษนะครับเพื่อนๆ มันก็จะเป็นลักษณะนี้ พอเป็นลักษณะนี้ปุ๊บมันเกิดอะไรขึ้น มันก็ ฟังดูแล้วมันก็ ไม่น่าสนใจนะครับ มันไม่มีอะไรที่จะดึงดูดเลยนะครับ มันก็คงเคงคงเคงคงเคงของมัน มันมีอยู่แค่มิติเดียว คือการตีคอร์ดเฉยๆนะครับ มีมิติเดียว มันไม่เร้าใจเลยนะครับเพื่อนๆ <coughs> เมื่อเรารู้สึก ว่ามันเกิดความไม่ดึงดูดหรือมันไม่เร้าใจ เราก็ต้องคิดค้นหาวิธีเล่นรูปแบบใหม่ นะครับ เพื่อนๆก็จะต้องเคาะจังหวะเข้าไปด้วย แล้วก็มีเบสนะครับ เน้นๆออกมา บัวลอยเจ้าเพื่อนยากทำไมจากข้าเร็วเกินไป บัวลอยไปอยู่ที่ไหนเคยรู้บ้างไหมโนคิดคำหนึ่ง ถึงบัวลอย บัวลอยเขาเป็นชายหนุ่มตาเลลังงุมเดอเดอดาดา รูปร่างแม่นไม้โซภาจิตใจรำฟ้าดังสมยาบัวลอย เป็นเพื่อนคุยยามเพื่อนว่าเว เป็นพ่อครัวยามเพื่อนหิวโหยเป็นหมอใหญ่ยามเพื่อนอดโอยหายุกยามารักษาบรรเทา ถึงวัยเกณฑ์ทหารพิกลพิการยังดีหนึ่งประเภทสองอาสารับใช้ชาติพี่น้องและหัวใจพับพอกล้าหาญอดทน เป็นคนหนักเอาเบาสู้ อุตส่าห์มานะถ่อมตน ช่วยเหลือเพื่อนเพื่อนทุกคน ร่วมแต่ทุกข์สุขไม่สนใจ วันหนึ่งมีเสียงปืนคำรามบัวลอยถูกหามาในเปผ้าใบ อย่างละเมอห่วงว่าใครเป็นอะไรคือคำพูดสุดท้ายของชายชื่อบัวลอย ตั้งแต่วันนั้นยันวันนี้แสงตะเกียงลิบหลีที่บ้านไร่ปลายดอยไม่มีชายคนที่ชื่อบัวลอยความเหงาหงอยคอยเข้าปกคลุม ครับเพื่อนๆ ถ้ามีคู่หู buddy duo นะฮะมันก็จะมันเลยทีนี้มีคนโซโล่ให้เราแล้วก็ฟาดเข้าไปทุบเข้าไป อันนี้มันก็ได้เท่านี้นะครับเท่านี้ แต่ถามว่าเทียบกับที่แบบ ตีธรรมดาเทียบกันไม่ได้ถูกไหมครับเพื่อนๆเทียบกันไม่ติด แบบนี้เป็นไงครับ มันดึงดูด นะครับ เพราะอะไรก็มีการตีคอร์ดมีการเน้นเบส มีการเคาะจังหวะกลอง ใส่โซโล่เข้าไปอีก3อย่าง นะครับเพื่อนๆ ก็ลุงหนุ่ยก็อยากจะฝากน้องๆนะครับ ให้ฝึกเล่นกีตาร์ในลักษณะอันนี้ นะครับ เวลาที่เราจะไปเล่นตามร้านอาหาร ก็ไม่น่าจะอายใครนะครับหรือไปเล่นตามวงเล่าตามอะไร ไม่น่าจะอายใคร ช่วงแรกอาจจะลำบากนะครับเพราะว่ามัน ใช้ประสาทเยอะนะ แค่โซโล่อย่างเดียวก็มึนๆแล้ว แค่โซโล่อย่างเดียวก็อาจจะมึนๆนี่จะให้มาตีคอร์ดอีก แล้วก็มาเน้นเบสแล้วก็มาเคาะอีก อันนี้ไม่ได้เคาะนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเคาะมันก็อีกได้อีก ก็แล้วแต่จะเล่นกันไปนะครับเพื่อนๆ มันทำได้ทั้งนั้น <laughs> ไอ้6สายเนี่ยกับ2มือนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะลองฝึกเล่นกันดูนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆหรือน้องๆ ที่ชอบวงคาราบาวนะครับ ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปนะครับ สวัสดีครับผม